สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาย่างชมป่านะคะ หลังจากที่บ่ได้ออกจากบ้านหลายอาทิตย์ เดี๋ยวสิกะกล้องเนาะ อันนี้พอดีย่างผ่านมาเมื่อกี้มาเห็นร่องรอยของเด็กเรียน น่าจะเป็นนักเรียน เด็กน้อยที่มาเรียนเกี่ยวกับวิชาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เขาจะออกพาเด็กน้อยออกมาเฮ็ดกิจกรรมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ป่านี่ก็คือป่าต้นสน ป่าอยู่ในเมืองที่บ่ไกลจากโรงเรียน เขาน่าจะให้นักเรียนออกแบบว่า บ่แน่ใจว่าหัวข้ออิหยัง อันนี้เบิ่งทรงนี่เหมือน ครกเป็นเหมือนกระดูกค่ะ โครงร่างของมนุษย์ น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ มุมนี้ก็คืออันนี้คือต้นมอส นี่คือก้อนหิน อันนี้สงสัยเพิ่นสิเอาใบไม้มาใส่แล้วก็สงสัยสิปลิวไปเบิดแล้วเพราะว่าลมมันแรง อันนี้คือดอกของพวกต้นสนนะคะเพิ่นก็เก็บมาเฮ็ดงานศิลปะ อันนี้คืองานของเด็กน้อยในป่านะคะ ครูเพิ่นก็สิพามา เด็กน้อยก็สิได้เล่นได้เก็บได้หัวไป เพราะว่าต้นสนนี่ดอกนี่กำลังเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก ตามถนนนะ อันนี้เธอน่าจะเป็นปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นไม้ อันนี้บ่แน่ใจว่าเธอเฮ็ดอิหยัง แต่ก็จินตนาการของเด็กน้อยนะคะ อันนี้เธอมีไอเดียปิ๊งมากเลย เธอแบบไปเก็บมอส เก็บดอกไม้ เก็บหญ้า เก็บอิหยังมาเฮ็ดเป็นเหมือนประดับตกแต่งนะคะ อันนี้ก็คือช่วงอยู่ในป่า ป่าในเมืองค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งดอกสน ต้นสนช่วงนี้ก็สิออกแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม ลมแห้งแน่นิดนึงนะคะ ในป่า ป่านี่ก็สิมีคนวิ่งไปวิ่งมา ถ้ามีคนผ่านมาก็คือต้องเอากล้องลบออกนะคะ กล้องลบออกนะคะ บัดนี้อยู่ในนี่ อันนี้ถ้าผู้ใดยังบ่เคยเห็น ต้น อันนี้คือต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ เห็นบ่คะ ไทบ้านพี่น้องเฮาก็มาเก็บบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ลูกน้อยๆ นี่ อันนี้คือลูกบลูเบอร์รี่กำลังมานะคะ ก็สิธรรมชาติก็สิสวยงามแบบนี้ค่ะ ธรรมชาตินี่ก็คือสำหรับทุกคน ผู้ใดมาก็ได้ ผู้ใดไปไสมาไสก็ได้นะคะ นก นกอยู่ตรงไหนอะ หาตัวบ่เห็นว่าลมเพิ่นแฮง นะคะ ดอกสนนี่สวยงามค่ะ เป็นคนที่มักดอกสน มื้อนี้แดดบ่มีแต่ว่าใส่แว่นตามา ใส่มาญ้อนหยังวะติ เพราะดอกอันนี้มันก็สิมีละอองเกสรค่ะ มีละอองเกสรแล้วก็เฮ็ดให้ เกสรเข้าไปแล้วก็ร่างกายสิบ่ทนก็สิ มีภูมิแพ้เกิดขึ้น อันนี้คือช่วงงามๆนะคะ อันนี้ดอกสนถ้าเพิ่นแก่แล้วเพิ่นสิเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เด็กน้อยเก็บไปตกแต่งเมื่อกี้ นะ อันนี้คือป่าสนของนอร์เวย์นะคะ อ๋อ สิไปเบิ่งพาไปเบิ่งแม่น เวียนหัวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้มีขาตั้งกล้องอิหยังมา ฉุกละหุกก็เลย สวยงาม อันนี้คือป่าบลูเบอร์รี่ค่ะ ถ้าจักหน่อยจะช่วงหลังจากซัมเมอร์บลูเบอร์รี่มานี่ก็เต็มที่เลยค่ะนี่ คาดว่าบลูเบอร์รี่อาจจะเยอะค่ะ ในป่าก็สิประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เข้าป่าดีกว่า อยู่นี่ถ้ารู้สึกเครียดก็เข้าป่า แต่เจ้าของบ่ได้เข้าป่ามาหลายอาทิตย์แล้วเนาะ โอ้โห เบิ่งเลยค่ะ อันนี้คือหมากบลูเบอร์รี่ที่มันกำลังจะออกมา อันโตสีแดงอ่ะคือดอกเพิ่น โตสีเขียวคือหมากน้อยนะคะ อยู่ในนี้ก็สิเป็นป่า ลมนิดนึงนะคะ ลมนิดนึง บลูเบอร์รี่เยอะเลย บลูเบอร์รี่เยอะเลยค่ะ อยู่ในนี้ก็สิเป็นทะเลสาบ เป็นทะเลสาบ ทะเลสาบภาษานอร์สเขาเอิ้นว่า Innsjø Innsjø ลมก็สิแห้งๆนะจักหน่อย อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งว่าหญ้าประจำถิ่นที่ ตัวเองเป็นคนมัก พวกน้อยๆของน้อยๆแบบนี้ค่ะ น่าฮักสวยงาม งามมากๆสำหรับตัวเจ้าของเอง มักสิ่งของน้อยๆนะคะ แล้ว มันก็สิมีเป็นแบบ นี้ ก็สวยงามไปอีกแบบเขาก็จะสวยเป็นของเขา นี่นะคะ นี่ก้อนหิน หากต้นไม้ นี่ยังอีก ต้นสน เดี๋ยวพาไปย่างมุมนี้บ้าง เขียวๆเข้มๆก็สิเป็น ป่าบลูเบอร์รี่ค่ะ ป่าบลูเบอร์รี่ อันนี้ก็ดอกสนอีกแบบหนึ่งนะคะ สีแดงๆ ก็สิเป็นสีที่สวยงาม ต้นไม้เพิ่นก็สิมีอันโตสีขาวๆอะค่ะ เป็นแบบนั้น แล้วอันนี้คือต้นสน เบิ่งดอกสน สีเขียวกำลังออกมาใหม่ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็ดอกสนเนาะ ได้ยินเสียงรถไซเรนกะอยู่ในเมืองนะคะ ลมแฮงค่ะมื้อนี้ ลมแฮงเดี๋ยวจะต้องฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวกลับ โอเคค่ะ มื้อนี้เอาความสวยของธรรมชาติมาดื่มด่ำมาให้เบิ่งนะคะ นิดหนึ่งนะ ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ